หนีบศอกไว้ เก่งหน้าท้องไว้นะทุกคนนะยืดอกหนีบข้อศอกไว้ เก่งไว้ ทีเดียวหายใจลึก ต่อไปติ๊กต่อไปขวาขวาซ้ายขวาซ้าย ทีเดียวเร็วมือเท้าเอวมาเร็ว ฮึบ เก่งหน้าท้องไว้ ปลายเท้าดี ใช้ปลายเท้าเก่งหน้าท้องไว้หายใจยาวๆไว้นิดเดียว เก่ง โอเคหยุดยกเข่าขวาขวาเอ้าซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายเก่งหน้าท้องไว้ดี หายใจลึก เก่งปลายเท้าปลายเท้า เอามือแตะทวิต ซ้ายเอ้าขวาฮึบยก เก่งหน้าท้องเนี้ยนั่นแหละฮะเป่าปากหน่อย เก่งอย่าลืมยิ้มด้วยนะเฮ้ยสูงเลย หายใจยาว ดี ยก ยกเก่งหน้าท้องไว้ โอเคหยุดท่าต่อไปแยกขากว้างซูโม่ย่อลงขึ้นต้นขาด้านในแล้วก้น ลงนิดเดียว ขมิบก้นด้วย เอาใหม่ย่อลงลึก ลงหายใจเข้าลงขึ้นเป่าปาก เก่งหน้าท้องไว้ นิดเดียวนิดเดียว ย่อลงตามหน่อย ย่อ โอเคหยุดท่าแรกเตะขวาซ้ายขวาซ้ายมือเท้าเอวได้ หรือหนีบข้อศอกแบบนี้ได้นะทุกคนนะ เก่งหน้าท้องไว้ ท่าที่สองเตรียมตัวขวาขวาซ้ายขวาเฮ้ย มือเท้าเอวหน่อยเร็ว เก่งหน้าท้องไว้ ออกแรง ทีเดียวทีเดียว เป่าปากอย่ากกั้นหายใจ เก่งหน้าท้องไว้ เฮ้เฮ้ ทีเดียวทีเดียว ขมแมวหน้าท้องไว้ท่านี้ได้ก้นด้านข้างต่อไปทุกคนยกเข่าขวาขวาซ้ายเอาขวา ซ้ายมือทวิต ฮึบท่าสามยกสูงหน่อยเร็วสูงขึ้นเฮ้เฮ้ ทีเดียวปลายเท้าเก่งหน้าท้องไว้ หายใจลึกยาวๆสูงขึ้น ดีปลายเท้ายก ขมแมวหน้าท้องด้านล่างสูงอีกแล้วเฮ้ เก่ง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 ท้องปลายเท้าชี้ลงพื้นไว้ นิดเดียวนิดเดียว อันนี้คือท่าที่สามนะ สุดท้ายหยุดแยกขากว้างซูโม่ลง แล้วขึ้นฮึบ ย่อต่ำๆเลยเร็ว เอาใหม่เร็วลงลึกๆ8ครั้ง8 7 5หัวเข่าชี้ตามปลายเท้า
ของจริง
3
ถ้าไม่ช่วย
2
จำไว้เลย
โอเค
ที่มันไม่จริงใจ Go away.